อานิสงส์แห่งศีลสมบัติของคนมีศีล คหบดีทั้งหลาย อานิสงส์แห่งศีลสมบัติของคนมีศีลห้าประการเหล่านี้ ห้าประการคือ คหบดีทั้งหลาย หนึ่ง คนมีศีลถึงพร้อมแล้วด้วยศีล ย่อมมีโภคทรัพย์เป็นอันมาก ซึ่งมีความไม่ประมาทเป็นเหตุ นี้เป็นอานิสงส์ข้อที่หนึ่ง แห่งศีลสมบัติของคนมีศีล สอง เกียรติศัพท์อันงามของคนมีศีล ถึงพร้อมแล้วด้วยศีล ย่อมขจรไป นี้เป็นอานิสงส์ข้อที่สอง แห่งศีลสมบัติของคนมีศีล สาม คนมีศีลถึงพร้อมแล้วด้วยศีล จะเข้าไปสู่บริษัทใดๆ คือ ขัตติยบริษัท พราหมณ์บริษัท คหบดีบริษัท หรือสมณบริษัท ย่อมองอาจ ไม่เก้อเขิน นี้เป็นอานิสงส์ข้อที่สาม แห่งศีลสมบัติของคนมีศีล สี่ คนมีศีลถึงพร้อมแล้วด้วยศีล ย่อมไม่หลงทำกาละ นี้เป็นอานิสงส์ข้อที่สี่ แห่งศีลสมบัติของคนมีศีล ห้า คนมีศีลถึงพร้อมแล้วด้วยศีล เบื้องหน้าแต่การตาย เพราะการทำลายแห่งกาย ย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ นี้เป็นอานิสงส์ข้อที่ห้า แห่งศีลสมบัติของคนมีศีล คหบดีทั้งหลาย เหล่านี้แล คืออานิสงส์แห่งศีลสมบัติของคนมีศีลห้าประการ